มันเป็นตอนกลางคืน พายุที่รุนแรงเริ่มต้นขึ้น คุณอาศัยอยู่ในเมืองชายฝั่งและดูทะเลที่มีคลื่นโหมกระหน่ำผ่านหน้าต่าง สายฟ้าฟาดผ่านท้องฟ้า คลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาฝั่ง และฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ทรายกลายเป็นดินเหนียวเปียก ในตอนเช้าปลาจำนวนมากจะถูกพัดขึ้นฝั่งแน่ คุณคิด แล้วก็ไปเข้านอน มีเสียงแปลกๆปลุกคุณให้ตื่น มันเหมือนกับมีมือนับแสนปรบมืออยู่ใกล้ๆหน้าต่างของคุณ คุณออกไปข้างนอก และเห็นผู้คนจำนวนมากยืนอยู่ริมทะเล เสียงที่ได้ยินเมื่อครู่ดังขึ้นเรื่อยๆ และที่มาของเสียงคือ ฝูงปลาจำนวนมากที่เกยตื้นอยู่ พวกมันอยู่ตรงนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว แต่ยังมีชีวิตอยู่ พวกมันพยายามสะบัดร่างลื่นๆของตัวเองกับทราย คุณเห็นปลาคาร์ฟ ปลาเทรา ปลาซาดีน และแม้แต่ฉลามขาวยักษ์2-3ตัว พวกมันเต็มไปด้วยพลังงาน และปากใหญ่ๆที่มีฟันแหลมคมก็กำลังงับอยู่ อย่างไรก็ตาม ปลาทุกตัวก็สามารถหายใจเอาอากาศเข้าไปได้เหมือนมนุษย์แล้ว คุณช่วยคนอื่นโยนปลากลับลงไปในน้ำ คุณเห็นพวกมันสามารถแหวกว่ายไปในทะเลลึกได้ แต่บางตัวก็ลอยขึ้นมาใกล้ผิวน้ำ พร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์ คุณช่วยปลาเกือบทั้งหมด ยกเว้นฉลาม ตอนนี้เครนกู้ภัยมาถึง มันยกหางฉลามแต่ละตัว ทีละตัว แล้วนำไปที่ทะเลเพื่อปล่อยมันไป จากการฟังข่าว คุณได้เรียนรู้ว่าปลาที่หายใจเอาอากาศเข้าไปได้ ถูกซัดขึ้นฝั่งไม่เพียงแค่ในเมืองของคุณเท่านั้น ผู้คนพบพวกมันบนชายหาดทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยทางทะเลได้ออกสำรวจทางทะเล เพื่อศึกษาปรากฏการณ์พิเศษนี้แล้ว พอตกเย็น พวกเขาก็ประกาศถึงผลการศึกษานี้ ตอนนี้สัตว์ทะเลทุกชนิดที่มีเหงือกสามารถหายใจผ่านปอดที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ได้ พวกมันสามารถอยู่บนบกได้นานเท่าที่ต้องการ สิ่งที่พวกมันต้องการก็แค่การดื่มน้ำ เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ปลาดูดซับน้ำและส่งผ่านเหงือก เหงือกมีตัวรับพิเศษที่ดึงอากาศออกจากน้ำและส่งไปยังกระแสเลือดของปลา ด้วยวิธีนี้ ร่างกายของพวกมันจะได้รับออกซิเจนปริมาณที่จำเป็นสำหรับชีวิต หลังจากนั้นจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น มันเข้าสู่กระแสเลือดของปลา จากนั้นก็ผ่านเหงือก แล้วถูกปล่อยกลับลงไปในน้ำ ความสามารถในการหายใจทางเหงือกยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่กายวิภาคของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้แตกต่างไปจากเดิม พวกมันได้พัฒนาปอดและทางเดินหายใจ เมื่อปลาอยู่ในน้ำ มันจะปิดทางเดินนี้และปิดกั้นการเข้าถึงปอด ด้วยวิธีนี้น้ำจะเข้าไปไม่ได้ และเมื่อปลาอยู่บนผิวน้ำ มันจะปิดเหงือกและเปิดการเข้าถึงปอดทางปากแทน การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งนี้ยังไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อโลก อย่างไรก็ตาม โลมาและวาฬมีปอดเสมอ อากาศเดินทางผ่านรูจมูก ซึ่งอยู่บนศีรษะของพวกมัน ช่องเปิดนี้เรียกว่าช่องหายใจ โลมาขึ้นมาบนผิวน้ำเติมอากาศให้เต็มปอดและลงไปใต้น้ำอีกครั้ง ตอนนี้ไม่เพียงแต่โลมาเท่านั้นแต่ยังมีสัตว์ทะเลอื่นๆว่ายอยู่ใกล้ผิวน้ำด้วย คุณนั่งเรือเที่ยวชมทะเลและเห็นปรากฏการณ์สุดช็อกด้วยตาตัวเอง ยิ่งคุณออกห่างจากชายฝั่งมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งสังเกตเห็นปลาในน้ำมากขึ้นเท่านั้นพวกมันกระโดดขึ้นสูงและดำลงไปในน้ำเหมือนโลมาดูเหมือนว่าพวกมันจะเพลิดเพลินกับความสามารถใหม่ของตัวเองพวกมันมีอยู่มากจริงๆปลาหลายสิบตัวกระโดดลงไปในเรือของคุณทำให้คุณต้องหย่อนพวกมันกลับลงไปในทะเลคุณเห็นครีบขนาดใหญ่จึงดับเครื่องยนต์ฉลามกำลังว่ายน้ำห่างจากคุณไม่ไกลมากนักมันตัวใหญ่พอๆกับขนาดเรือของคุณเลย โชคดีที่มันกำลังสนใจปลาอื่นอยู่คุณจึงไม่โดนล่า จากนั้นคุณก็หันหลังกลับเข้าฝั่ง มาถึงเวลาพลบค่ำแล้ว คุณสามารถเห็นแสงไฟของเมืองได้ทะเลเต็มไปด้วยแมงกะพรุนเรืองแสงและแพลงก์ต้นพืชด้วยเหตุนี้น้ำจึงมีสีม่วงและน้ำเงินเป็นประกายคุณรู้สึกทึ่งกับภาพที่เห็นนี้และไม่ทันสังเกตเห็นแสงไฟของเมืองดับลงในทันที คุณได้ยินเสียงคนกรีดร้องยิ่งคุณเข้าใกล้ชายฝั่งเสียงกรีดร้องก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้นแถมมันยังมีเสียงเหมือนบางอย่างถูกบดขยี้ในที่สุดก็ถึงท่าเรือคุณลงจากเรือแล้วพบว่าท่าเรือบางส่วนเสียหายเรือพลิกคว่ำ ไฟถนนดับสายไฟฟ้าขาดรุ่ยและที่พื้นดูเหมือนมีของเหลวหนืดใสเป็นทางทอดยาว จากเรือไปยังตัวเมือง คุณเหยียบเมือกนี้แล้วลื่นเป็นบางครั้ง ถนนว่างเปล่า รถถูกทิ้งร้างหน้าต่างในบ้านพังมีขยะอยู่ทุกที่ และถนนก็เต็มไปด้วยเมือก คุณได้ยินเสียงดังมาจากตรอกมืดมันกำลังเข้าใกล้คุณหมึกยักษ์ตัวเล็กปรากฏขึ้นบนถนนมันเคลื่อนไหวด้วยลักษณะเหมือนแมงมุมด้วยความช่วยเหลือของหนวดสิ่งมีชีวิตนี้สามารถปีนรถกระโดดขึ้นไปบนกำแพงและคลานขึ้นไปได้หลังจากหมึกยักษ์ตัวนี้ปรากฏออกมาอีกตัวหนึ่งก็โผล่มาด้วยจากนั้นหมึกหลายตัวก็ตามมาบางตัวก็คลานเข้าหาคุณอย่างงุ่มง่ามทำให้คุณต้องก้าวถอยหลังไป หมึกยักษ์และหมึกกล้วยปรากฏออกมาจากตรอกมืดเยอะขึ้นเรื่อยๆบางตัวมีขนาดเท่ารถ คุณเห็นจักรยานล้มอยู่บนพื้นจึงจับมันขึ้นมาแล้วขี่ คุณกำลังเดินทางผ่านถนนที่รกร้างพร้อมกับกองทัพหมึกที่คืบคลานอยู่ข้างหลังคุณพื้นเริ่มสั่นสะเทือนใต้ล้อจักรยานของคุณ คุณได้ยินเสียงคำรามอึกทึกของสัตว์ที่ไม่รู้จักคุณหันกลับไปมองและต้องเสียใจที่ทำแบบนั้นคุณเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ขนาดเท่าอาคาร5ชั้นที่ดูเหมือนหมึกยักษ์ มันได้พังกำแพงบ้านที่อยู่ใกล้คุณที่สุดด้วยการโจมตีของหนวดขนาดมหึมาเพียงแค่หนึ่งทีสิ่งมีชีวิตนี้ออกมาจากมุมที่มืดที่สุดของทะเล นับตั้งแต่สัตว์นี้มีปอดสองข้าง มันก็รอคอยที่จะสูดอากาศสะอาดและบริสุทธิ์สัญชาตญาณนำมันขึ้นมาสู่ผิวน้ำซึ่งมันได้กลิ่นอาหารมากมายแสงไฟของเมืองดึงดูดความสนใจของเจ้ายักษ์คราเคนนี้ ด้วยหนวดขนาดใหญ่ คราเคนยึดเกาะกับกำแพงของอาคารและถนนและตามคุณไป คุณเห็นอุโมงค์อยู่ข้างหน้า คุณปั่นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเข้าไปข้างในอุโมงค์ แต่แล้วคุณก็ได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ข้างหลัง คราเคนที่เหมือนหมึกยักษ์ไม่มีโครงกระดูกภายใน ร่างกายของมันประกอบด้วยกล้ามเนื้อ นั่นเป็นเหตุผลที่มันสามารถบีบตัวลงในรูต่างๆได้เหมือนของเหลว คราเคนกำลังไล่ตามคุณในอุโมงค์ประหนึ่งงูที่มีหางเป็นโหล แต่ความเร็วของมันช้าลง คุณปั่นเร็วขึ้นและออกจากอุโมงค์ ด้วยความกลัว คุณเดินทางอย่างรวดเร็วที่สุดและไปถึงเมืองที่ใกล้ที่สุดในช่วงเช้า ที่นี่คุณได้พบกับเพื่อนบ้านของคุณและได้รู้ว่าสัตว์ทะเลปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิดในเมืองชายฝั่งทั่วโลก โชคดีที่พวกมันไม่ได้อยู่บนบกนาน พวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่เย็นเยือกมาหลายปีแล้ว ทำให้ผิวของพวกมันทนต่อแสงแดดไม่ได้ ในยามเช้า เหล่ามอนสเตอร์ทะเลจะกลับลงสู่น้ำ แต่ฉลามและสัตว์ทะเลอื่นๆ มาที่ฝั่งเพื่อกินอาหารบ่อยขึ้นเรื่อยๆ หลายปีผ่านไป พวกมันเรียนรู้ที่จะอยู่ให้รอดบนบก พวกมันถีบตัว สะบัดหาง ดันตัวด้วยครีบ และเคลื่อนตัวไปตามถนนอย่างงุ่มง่าม ชาวเมืองชายฝั่งสร้างกำแพงขนาดใหญ่ตามแนวชายหาดเพื่อหยุดยั้งการบุกรุกของปลาและหมึกขนาดใหญ่ สัตว์ทะเลได้รับออกซิเจนเป็น2เท่าของปริมาณปกติ พวกมันดูดซับผ่านทางเหงือกและเติมอากาศให้ปอดด้วย ด้วยเหตุนี้ เลือดในร่างกายจึงไหลเวียนได้ดีขึ้นและเร็วขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและสมองก็ฉลาดขึ้น และนั่นก็ทำให้การจับปลากลายเป็นเรื่องยาก พวกมันทำให้อวนจับปลาขาด และกระโดดออกจากเรือได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้เพิ่มจำนวนของประชากรสัตว์ทะเลทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉลาม การเดินทางโดยเรือทุกชนิดไม่ปลอดภัย เรือหาปลาขนาดเล็กสามารถพลิกคว่ำได้ง่ายโดยฉลาม เรือสำราญขนาดใหญ่แล่นผ่านหมึกกล้วยยักษ์หลายตัว หลายร้อยหลายพันปีผ่านไป ปลาขึ้นมาบนบกมากขึ้นเรื่อยๆ วิวัฒนาการเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายของพวกมันอย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อ ปลาบางตัวมีแขนขายาวเลยล่ะ ผิวของพวกมันหยาบกร้านขึ้นเล็กน้อย ครีบและหางของมันยังคงอยู่ แต่อุ้งเท้าของมันยาวขึ้น ลองนึกภาพฉลามที่มีขาจระเข้ดูสิ นี่คือสิ่งที่ปลาส่วนใหญ่จะเป็นในตอนนี้ วิวัฒนาการหลายล้านปีจะผ่านไป และปลาก็จะคล้ายกับมนุษย์ แต่พวกเขาจะเต็มไปด้วยเกล็ด มีครีบเล็กหลังใบหู และมีครีบขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง ถึงเวลานี้มนุษยชาติจะตั้งรกรากอยู่ในดาวเคราะห์ดวงอื่นมากมาย และปลาก็จะกลายเป็นเจ้าของโลกแทน